อามันว่าเราเป็นไทยแลนด์โอ้ยก็เขาก็เก่งแค่ไหนบ้างไม่ดีนิ้วหน้าเลยตัดสินใจว่านิดไปตัดสินใจจะชาร์จเอสคัมแต่ยื้อชื่อเล่น sing for your life and don't fuck it up music แต่สักวันหน่เราจะต้องซิ้จิจาจ้า้องน่ากลัวแน่ๆเลยแลเราก็ได้สิ้ิงกับคนที่เราวักที่สุดในรายการคนที่เราสนิทมากที่สยแต่ร o ้ทั้ n หมดในเพ n งน t ้แต่ a n นรูบางส่ว n a องมันและ e ั o รูยงมั สงสารมากถึงม,มากถึงม,มากทีก่สุดรู้ว่าตาจ้าสู้ไม่ได้แต่ตาจาก็จะสู้แต่อามาดีว่าเป็นคนไหญ่แท้แฉถ้าวันนี้ไู่สนกว่า,า,น,า,วาจจนี้เราคิดแล้วเราว่าอีกจะจ้ามัต้องตลกนะเราคงม่ตลกใช้หรือเขาจะต้องดราม่าที่สุด Ladies, this is a very tough decision for me. First of all, I have to let both of you know that I love both of you. Because both of you has a very uniqueness quality, but it's a competition. As I say this, so I must say to both of you that none of you survive the lip-sync. I'm sorry. I have to send both of you home. Thank you very much. And I hope we will see each other again soon. Keep on being yourself and improve yourself every day. We love you. None of you. <laughs> <laughs> yes? We have a message to PR area.